När titta bilen. Ingen bilen. Ja, kom då.
คอม
Vi går här ลูก Vi går här. มา อุ้ย เริ่มมา ดีดูดีเห็นโลกไหมโลกมันคิดได้หรือเปล่า อุ้ยแรงเยอะดึงไหวไหม
เอ้า
ถือดีๆไหมถือดีๆ
ให้ปล่อยให้ล่อมันฉี่ก่อนลูก
ไอ้โลกมันคิดซ่าไหม ดูสิโลกมันคิดซ่าหรือเปล่า
มันเห็นหมาอีกตัวหนึ่งอยู่
ไหนโลกไหน
<laughs> ระวังมันพาลากวิ่งนะปั๊บเอ้ย ป่วน ป่วน
ถือดีๆเถอะลูกไปวิ่งหาหมาอีกตัวลูก
จ้าไปเถอะพ่อ เออจ้าเฮโด <coughs> เออค่ะ
ไอ้โดนดีดีดี โอเคไอ้โดน อุ่นเลยเอาจะรู้ไหมอ๋ออักษาให้เล่นดีนะ อักษาดีอักษามันใหญ่เลยนะ พอเดินมาไม่ปวดท้องแล้ว
<laughs> ลำไส้มันได้ขยับขยาย
เออขยับแล้วมันไม่เข้าไม่อยากเข้าห้องน้ำแล้วไม่ยุ่ง
บ้านใครอะลูกไม่ไปเข้าหรอก นั่นมันจะพาลากอยู่เดี๋ยว ไม่รู้ว่าคนจูงหมาหรือหมาจูงคนละวะตอนเนี้ย ให้ล่อมันฉี่ก่อนลูก
แรงเนี่ยสู้ไอ้โล่ไหวไหมแกนะเดินดีๆ
หบปะกั้งน้ำใจเออแล้วเชือกมันพันขาแกจะหบปั้นเอา <laughs> โอ้ย ไอ้โลกก็แกล้งจัง
มันไม่อยากเดินด้วย
จ้ะจ้ะ เออจะเออก็เดินไปด้วยกันนี่แหละ เอาเดินพามันเดินเออเออไป
โอ้ยปับเดินดี
จ้า แล้วจะเที่ยวล่าแม่อะไร
ดูรถด้วยลูกดูรถด้วย เอออักก็ดิ้งเลยเดินข้างๆนี่ก็เดินข้างๆ
เอาลุยไป
เดินตามหมาไปลูก
เอามันพาลงอะไรเดี๋ยวคนจะมีล้ม
ลงขึ้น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 ลง
เออ
เดินดีเออ
อุ้ย
หมาเห็นไหม เดี๋ยวหมาตรงนี้มันเห่าเนี่ย นี่มันเห่า มาแล้วเห็นไหม
มันโดดได้ไหมนี่
อ๋อ เดินมาลูกเดินมา
เดินไปเดินไป ไม่ต้องไปยุ่งมันปั๊บไม่เอา แล่นไปใส่หมาเรื่องไหนเนาะ เออไม่ใช่เบลล่าลูกไม่ใช่เบลล่า มอมี่ยาน
จะกลัวแน่ล่ะ
อ๋อได้หุ่น ไปเดินไปเดินไป
ไม่ต้องไปยุ่งนะไม่ใช่หมาเรานะลูก
โอ้เรามอมี่ยานหมา แล่นใส่หมาเฉย
เออได้อินโทรักยุ่งนะเข้าใจไหม ไม่ไปยุ่งนะไม่ใช่โกแน่ล่ะโอเค ต้องบอกมันด้วยทีหลัง ต้องสอนมัน มาเดินมา ให้ดู ให้ดูหมาลูก โอ้ยสูบินไปทางนู่น อ่ะมา เออเอเล็กซิตให้ดูลูกให้ดูไม่เข้าใกล้นะเออไม่เข้าใกล้นะ เออไม่กลัวแน่ล่ะ เออให้ดู
เออสั่งหมา
เนี่ยต้องสอนมันบอกมันว่าอย่าเข้าใกล้ไม่ใช่หมาเรา หมามันไม่กัดหรอกถึงเข้าไปนะแต่ว่า สอนให้มันอย่าเข้าใกล้
อย่าจับเอ้ยชึช
สกปรก สกปรก ไปเดินโกแฮม โกทางไหน เออ
ฝุ่นยังเหยียบโอ้ย
เออไปมาปกนะเก็บมันซะ เดินมาฝั่งโน้นไปเลยฝั่งโน้น อัตตาบีเลนพวกเรเซ่เดินได้ไหม ไปโลเดินมา เอาไอ้ปี้เดินเรือ
โอ้รถมาตาลรถข้างหน้า
มารถมาข้างหลังด้วย มา
รถเลี้ยวข้างหลังด้วย
ข้างหลังด้วย Vänta vänta titta det kommer bilen ser du? Vänta
เออไม่ต้องห่วงแม่หรอกโอ้แกยังห่วงแม่อยู่เออ
มา มา
จ้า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 
มาคมแน่
โอ้ โอเคโอเคแล้วใช่ไหม มาจะกูดเอาแล้วก็ผลักฉันลงถนนเลยทีนี้
เอามาก็กลัวได้เดินได้ไป
<laughs> พอแม่ปลอดภัยแล้วก็ผลักแม่ลงถนนเดินต่อ
รอ เก่งลูกเห็นไหมรถมาลูกมาทำไงมาทำไง กันมา เออ มามา
เออรถ
เออเห็นไหมรถเข้าไปแล้วไม่เป็นไรแล้วมา
เออ
มาลูกรถไม่มาแล้วไม่มาแล้ว